ส่วนฝั่งขวาครับ ZC นะฮะ ดู comp ของเขา KAS KS ตัดไปหนึ่ง double kill แล้วก็โอ้ยเอเลน double kill ครับ โอ้โหจะโคตรแม่นไม่ค่อยสวยแล้ว MITH ครับ3คนครับ แล้วก็ออกไป peek ไม่ได้ครับ KAS ครับ Headshot อารอนฟิลไปได้ยึดกลางได้แล้วตอนนี้ ก้องกาเลสเบอร์5โอ้ติดม่านอยู่ครับก้องกาเลสออกไปไม่ได้ครับโอ้โหเสียหายสายเหียเสียหาย เหลือกระดุมกับเดแลนเดินมาหนึ่งคนนี้จะเป็นคนเดินก่อน มีข่าวมาแบบนี้ อันติมายิงธนูผมไม่รู้ชื่อท่ายิงไปไม่โดนโดนไหมไม่โดนรับไหมไม่ทีมโนเบรนได้แล้วก็อารอนฟิลตัดไปไม่ได้โนเบรนได้2 double kill ออกไปตั้งเมาส์ดีตายไป3โอ้ MITH เหลือ2คนตอนนี้ยึดบอมบีได้แล้ว กระดุมดักกลางอยู่ครับ แต่กระดุม ขวาโอ้โหกูไม่อยากเจอช็อตนี้เลย
Hello, motherfucker.
ว้าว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 
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
โอ้โห บุญรักษาครับ พลิกไปเจอ5ไอสัตว์ แล้วอารอนฟิลครับอารอนฟิลตัดไปได้รับแขนครับแล้วก็โดน วัตไฟครับโดนไปครับ อ่ะ ไปต่อวะเนี่ยมาทีมโนเบรน อ้าวไปไปมาไอ้เหี้ยพักไปพักมาทำไมเหลือคนเดียวอ่ะ กระดุมหิวหิวกระดุมโดนเหมือนกันครับ แล้วกระดุมโอ้ยโดนไม่ค่อยสวยแล้ว MITH ครับ ตัดไปหนึ่ง ไม่ได้ครับโอ้โหเสียหาย จะ retake ยังไงครับ MITH ครับ3-3แล้วเหลือคนเดียวโอ้ my god แล้วก็เลขอย่าเพิ่งตายแคสครับ KAS KAS KS ตัดไปหนึ่ง double kill แล้วก็เป็นอมตะอยู่ แล้วก็โอ้โหคลัชไปได้สวยงามครับ KAS ครับพูดไปเลยว่าแบบ
ไม่ได้แดกกูหรอก
6-5โอ้ยละ เรดดิฟครับไปทำอะไรมาครับอุ้ยเขาบอม B4 บอม B4 บอม B4 โอ้โหจะโคตรแม่น โอ้ กองกาเลส โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยแล้วเพื่อนยังไม่มาช่วยแฟต แล้วอารอนฟิลมาช่วย โอ้โห โดนมีดไป นี่ครับเราได้ปืนตรงกลางกันนะครับหยุด ได้หรือไม่เรามาแล้วรู้แล้วครับ ออกไปโอ้ยเอเลน double kill ครับ ไม่ใช่นั่นเพื่อนไอสัตว์เงาสีเหลืองอะเพื่อนแล้วกระดุมยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยนะฮะ แล้วตอนนี้ เหลือหนึ่งคนครับเหลือหนึ่งคนสุดท้าย KONZ แล้วก็เรียบร้อยครับ Defender Win ครับ เรามาดูการทำเกมของทั้งสองฝั่งเจ็ตของทางฝั่ง MITH แล้วก็เจ็ตแล้วปั๊บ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 เอาตัดเข้าไปที่หัวแล้วก็ตามซ้ำด้วยกับอันติแล้วก็ไปอีกหนึ่งครับผมอารอนฟิลโอ้โหร้อนแรงร้อนแรง ไมทิมโนเบรนต้องปล่อยครับต้องปล่อย ต้องปล่อย แล้วเพื่อนมาช่วยแล้วครับโอ้โหสามคนสามคนลงมาโอ้โหใช้เวลาอยู่พักหนึ่งแล้วก็เรียบร้อยครับผมยังไม่ทันได้ retake ดีๆเลยนะก็ มุมยิงสบายๆเลยครับช็อตนี้ตามมาครับเป็น7-10ครับผม